ลบบัดบอย รีวิวเครื่อง CPAP จากแบรนด์ ResMed กันค่ะ การใช้เครื่อง CPAP ครั้งแรกในวัย ยี่สิบแปด ปี ในกระเป๋าก็จะประกอบด้วยตัวเครื่อง อันนี้เบียร์เลือกรุ่นมาเป็นรุ่น AirSense สิบ นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใส่น้ำกลั่นนะคะ เราก็จะเอามาประกอบกันกับตัวเครื่องแบบนี้ เบียร์ก็ไปใส่น้ำไปเติมน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับใส่ท่อนะคะ ตัว AirSense สิบ เนี่ยเขามีตัว Heat Tube หรือตัวทำอุณหภูมิด้วยนั่นเองนะคะ ตรงนี้มันจะมีตัวชิปแบบนี้ แล้วก็วางให้ตรงกับตำแหน่ง ก็เสียบลงไป ปุ๊บ เสียบ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้ากากของรุ่น AirFit พี สามสิบ ไอ หรืออย่างนี้ แล้วเราก็สวม ปุ๊บ เล็งจมูกตรงนี้นะคะ แล้วก็กดสายลงไปแบบนี้ นี่มันก็จะได้แบบ ลบบัดบอย